นี่คือคดีที่เขาจะฟ้องในคดีแพ่งนะฮะ
อ่ะ
จุกรู
พอแล้ว พูดมั่งดิ
อ่านตามผมดีกว่าอ่านตามผมนี่คดีนี้นะฮะ
มันจะคุ้มด้วยแล้วเนี่ย
มาตราที่สี่ห้าเจ็ดอ่านเนี่ย
มันใจเจ็ด
เออเป็นคดีฟ้อง
สี่สอง
หมวดจรัญ
บุตรเลยเป็นรัน
ว่าผมเป็นคนบ้า
บ้ามีอะไรวะ
ที่กล้าเอาเงินไปใช้เนี่ยในคดีฮะ
กูไม่กล้า
คุณไม่กล้าฟ้องเขา
เออมีอะไรวะ
เขาเป็นคนบ้าที่กล้าฟ้องผมได้อย่างไรถูกไหม
ถูกดิ
บ้าจริงเหรอ
มึงมึงมึงบ้าวิธีได้ดีวะ
เอ๊ะได้ข่าวเขาร้องเพลงเอ๊ะอะโอโออะไรก็ได้ไหมเหรอ
วอแอแอวอแอแอ
ถ้าร้องได้เนี่ยไม่บ้าถ้าร้องไม่ได้บ้า
ว่าเอ๊ะได้ลองได้เหรอ
เสียงไม่ดี
ลองเลยลองเลย
เอาลองดูลองดูลองดูได้ไหมครับเออ
ลองดิลองดิลองดิ
ลองวอแอ
ถ้าร้องได้จะไม่บ้า
โอเคอายุดียูมาเรียแต่วอแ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 อ
กูพูดดีๆ ป่าเอ้ย
ปัญญาอ่อนไปละปัญญาอ่อนแล้ว
เอา อุ้ยบอกให้เอาออสปากดีมาก็ไม่เชื่อเออ
เออหน้าที่เก่าคุณตอบไม่ได้
เมาดูทาง
เออไหวไหมน่ะ
วอแอะแอะนี่นะครับมันเป็นเพลงที่เขาดัง
เหรอ
สามารถจะร้องได้คุณดูตัวอย่าง
ครับ อืม
อ่ะวอแอะแอะดิ โชว์โชว์เขาหน่อยโชว์หน่อยครูครูครูร้องได้เนี่ย
ท่านเป็นครู
เออนิดนึงนะโชว์เขาร้องร้องหน่อยนึง
แล้วครูก็ลองหน่อยดิ
อ่าหน่อยนึง
ลองลองดูดิ
คุณก็ลองสู้เขา
โอเค
โอเค
อายุดี
Are you ready?
ยูมาเรียแต่
Are you ready? แต่
เออแต่แต่แม่งสิ ยูมาเรียแต่
ไม่รู้แต่
เออ
เออ
โวยแอะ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 
เอ๊ะว่าเอ๊ะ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 เป็นไงงงกันเลยเนี่ยไอ้สัตว์งง งง
ท่านจะได้รับความสนุกสนานแบบนี้ทางช่อง Rightcomedy ของเราเท่านั้นนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกด Subscribe ท่านจะได้ชมคลิปใหม่ๆของเราตลอดเวลานะครับ อย่าลืมนะครับ กดเลยครับ กดเลย กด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 เลยครับ อย่างนั้นแหละครับ กดเลยครับ